เอาเลยครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะพาไปดูคอมโบที่เราสามารถเอาไปใช้ในโหมด 4v4 หรือว่าจะเป็น rank ใหญ่นะครับผมคอมโบนี้เนี่ยพี่จัดมาให้แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นอีก 4ตำแหน่งที่ใช้ในคอมโบนี้นะครับรับรองได้เลยว่าถ้าเกิดทีมเรามี 4ตำแหน่งนี้อยู่ในทีมเนี่ยจะให้ feel นักแข่งแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่ามีตำแหน่งไหนและคอมโบอะไรกันบ้างนะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งแรกเลยนะครับผมตำแหน่งแรกคือตำแหน่ง Charger นั่นเองนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่พี่ชอบมากๆนะครับหน้าที่ของตำแหน่งนี้คร่าวๆนะครับผมก็จะเป็นตัววิ่งชนให้กับเพื่อนๆนะครับผมไม่ว่าเพื่อนๆจะ mark ศัตรูตรงไหนนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยต้องทำหน้าที่ในการวิ่งไปเช็คศัตรูแล้วก็วิ่งไปงัดกับศัตรูนั่นเองนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ต้องใช้ความว่องไวและก็ความคิดมากพอสมควรนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วครับทักษะที่ควรจะต้องมีเนี่ยก็คือทักษะในการจู่โจมแล้วก็ทักษะในการเอาตัวรอดนะครับมาดูทางด้านของสกิลคอมโบกันบ้างนะผมคอมโบนี้เนี่ยเป็นคอมโบที่พี่คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับสกิลแรกนะผมเป็นสกิลของจัสตินนะครับผมอันนี้ก็เพิ่มความอึดนะครับสกิลที่2ครับผมต้องมีความว่องไวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใส่เคนรี่เข้ามานะครับสกิลที่3เนี่ยเป็นของฮายาโตะเนี่ยผมรับ damage ด้านหน้าเนี่ยเราต้องรับอยู่แล้วนะครับผมตำแหน่งนี้นะเมื่อโดนศัตรูยิงแล้วเนี่ยเราจะได้รับพลังโจมตีเจาะเกราะเพิ่มด้วยนะครับสกิลกดใช้เนี่ยพี่เอามาเป็นอโลกนี่ครับผมเพราะว่าเราจะได้เพิ่มความคล่องแคล่วขึ้นไปแล้วก็จะได้เพิ่มเลือดให้กับเราด้วยเนี่ยผมเพราะว่าเราไม่รู้สถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยศัตรูจะอยู่กันกี่คนนะครับสำหรับตำแหน่ง Charger เนี่ยใครชอบตำแหน่งนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ตำแหน่งต่อมาเนี่ยผมก็คือตำแหน่ง Attacker นั่นเองนะครับคุณผู้ชมตำแหน่งนี้เนี่ยเล่นง่ายแล้วก็ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับหน้าที่ของตำแหน่งนี้มีอะไรบ้างนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่พูดง่ายๆคือยิงโคบนี่ครับผมยิงโคบยิงช่วยเพื่อนนะครับผมอย่างพี่เนี่ยผมก็จะจำลองให้คนข้างหน้าพี่เนี่ยเป็นตำแหน่ง Charger นะครับผมส่วนพี่เนี่ยก็จะเป็นตำแหน่ง Attacker นะครับผมก็คือยิงโคบให้กับตำแหน่ง Charger นั่นเองนะครับตำแหน่งนี้ครับปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเราต้องใช้ระยะในการยืนนะครับเพราะฉะนั้นสกิลคอมโบที่เอามาเนี่ยจะเน้นไปทางยืนระยะนะครับเดี๋ยวเรามาดูคอมโบกันบ้างนะผมว่ามีสกิลอะไรกันบ้างนะฮะสกิลแรกนะผมเป็นของมาโรนะครับผมสกิลนี้เนี่ยจะเพิ่ม damage ในการยิงระยะไกลของเรานั่นเองนะครับผมสกิลที่2ครับเป็นของโมโคนะครับผมสกิลนี้เนี่ยจะทำการแสดงตำแหน่งของศัตรูให้กับตำแหน่ง Charger ได้รู้ว่าศัตรูอยู่จุดไหนนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมจะทำให้สกิลของมาโรของเราเนี่ยเพิ่ม damage มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับผมเพราะว่าสกิลของมาโรเนี่ยถ้าเราเปิดจุดจะทำให้ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมอันนี้2สกิลนี้เนี่ยถือว่าเป็นสกิลคอมโบกันเลยนะครับสกิลที่ 3 เป็นของอวาโรนะครับผมสกิลนี้เนี่ยจะทำให้อาวุธประเภทระเบิดเนี่ยแรงขึ้นนะครับผมแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็น M79 นะครับผมหรือว่าจะเป็นปืนประเภทระเบิดอื่นๆเนี่ยก็แรงขึ้นเช่นกันนะครับและอย่าลืมเอาสกิลคู่หูที่เป็นลิงไปด้วยนะครับผมปาระเบิดไกลนะฮะจะทำให้เรายืนระยะในการปาระเบิดเนี่ยได้ดีขึ้นนะฮะและสกิลกดใช้ที่พี่เอามานะครับผมจะเป็นของสกายเลอร์นะครับสกิลนี้เนี่ยจะทำลาย ice wall นะครับผมสมมุติว่าศัตรูเนี่ยตั้ง ice wall ล้อมตัวของศัตรูเองไว้นะครับผมแล้วถ้าตำแหน่ง Charger เข้าไม่ได้เนี่ยเราจะได้ใช้สกิลสกายเลอร์เนี่ยทำลาย ice wall ให้กับตำแหน่ง Charger เนี่ยได้เข้าไปโจมตีศัตรูนั่นเองนะครับ Attacker เนี่ยก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจเอามาไว้ในทีมมากๆนะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งตำแหน่งนะผมที่พี่คิดว่าหลายๆทีมเนี่ยยังขาดตำแหน่งนี้อยู่นะผมถ้าใครที่มีตำแหน่งนี้อยู่ในทีมเนี่ยถือว่าสุดจัดเลยนะครับผมนั่นก็คือตำแหน่ง sniper นั่นเองนะครับผมทุกคนไม่ต้องไปคิดอะไรกับคลิปที่ผมเล่นนะผมเล่น sniper ไม่เป็นนะครับผมแล้วถ้าทีมไหนมีคนที่แบบสับ sniper โหดๆเนี่ยผมบอกเลยว่าสุดโคตรๆเลยนะครับหน้าที่ของตำแหน่ง sniper เนี่ยผมก็คล้ายๆกับ Attacker เลยนะครับผมแต่เพียงแค่ว่า sniper เนี่ยจะเน้นยืนระยะไกลอย่างเดียวนะครับผมยืนแบบจะไม่มีการเข้าไปชาร์จช่วยตำแหน่ง Attacker หรือว่าตำแหน่ง Charger เลยนะครับผมจะเป็นตัวยิงไกลอย่างเดียวนะครับผมเน้นทำ damage ให้กับตำแหน่ง Charger กับ Attacker เนี่ยเข้าไปลุยนะครับผมถ้าเกิดตำแหน่ง sniper ทำ damage ได้ดีเนี่ยงานของ Attacker กับ Charger เนี่ยจะสบายมากๆเลยนะครับมาดูทางด้านของ skill combo กันบ้างนะครับผม skill แรกเนี่ยก็เป็นของมาโร่นะครับผมเพิ่ม damage ระยะไกลคล้ายๆกับ Attacker เลยนะครับผมแล้วก็เป็นของโมโคเช่นกันนะครับผมคล้ายๆกันเลยนะฮะและ skill ที่ตำแหน่ง sniper ขาดไม่ได้เลยเนี่ยนั่นคือ skill ของราฟาเอลนั่นเองนะครับผม skill นี้เนี่ยเมื่อเราใช้ปืนประเภท sniper นะครับผมจะทำการเก็บเสียงให้อัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องเก็บเสียงเลยนะครับและถ้าหากเราใช้ปืน sniper ยิงศัตรูล้มเลือดของศัตรูที่กำลัง down เนี่ยจะไหลเป็นน้ำประปาเลยนะครับผมไหลไวมากๆเพื่อนของฝ่ายศัตรูเนี่ยอาจจะมาชุบไม่ทันก็ได้และ skill กดใช้นะครับผมเป็นของไอริสนะครับผมยิงปืนทะลุ ice wall นั่นเองนะครับผมเมื่อกดใช้เนี่ยจะทำการยิงทะลุ ice wall แล้วถ้า ice wall ที่เรายิงไปเนี่ยมีศัตรูอยู่ด้านหลังนะครับผมไม่ว่าจะ2คน3คนเนี่ย skill ของไอริสเนี่ยผมจะทำการ mark ตำแหน่งของศัตรูนะครับผมจะเป็นลูกศรสีชมพูนะครับผมส่วนของโมโคเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับแล้วคุณผู้ชมเลยครับผมมีใครเล่นตำแหน่ง sniper บ้างแสดงตัวด้านล่างคลิปนี้หน่อยฮะ และก็มาถึงตำแหน่งสุดท้ายนี่ผมนั่นคือตำแหน่ง scout นั่นเองนะผมตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ใช้รถในการเล่นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ชอบขับรถเนี่ยผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะครับโอ้ยดูมาจนจะจบอยู่แล้วยังจะให้ผ่านอีกเหรอพี่ <laughs> ก็ดูต่อให้มันจบๆไปเลยนี่ผมตำแหน่งนี้นี่ผมเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ทักษะในการเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับเพราะว่าเราไม่รู้นี่ผมว่าศัตรูเนี่ยจะสอยรถเราร่วงเมื่อไหร่เนี่ยผมหน้าที่ของตำแหน่งนี้นี่ผมก็คือการลาดตระเวนแล้วก็หาที่อยู่ที่แคมป์ให้เพื่อนนะผมหรือว่าตี้ไหนโหดๆหน่อยเนี่ยจะทำการออกล่านะครับผมรับรองเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับผมตำแหน่งนี้นะฮะมาดูทางด้านของ combo กันบ้างนะผม skill นะครับผมก็จะมีของจัสตินนะผมเพิ่มความอึดนะครับกันเผื่อเราขับมอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วศัตรูเนี่ยจะยิงโดนเรานะครับผม skill ที่2ครับแน่นอนเลยครับผม skill นี้ต้องมีแน่นอนนะฮะเป็น skill ของมิชานะครับผมเป็น skill ขับรถเนี่ยผมเพิ่มความเร็วของรถนะครับผมของยานพาหนะทุกชนิดเลยนะครับแล้วก็จะทำให้เป้าของศัตรูเนี่ยไม่ล็อกเราเวลาที่เราขับรถทุกชนิดเหมือนกันนะครับผมมาต่อกันที่ skill ที่3นะครับผม skill ที่3เนี่ยเป็นของฟอร์ดนะครับผม skill นี้เนี่ยพี่เอามาเพื่อที่จะให้เป็นการเพิ่มเลือดโดยอัตโนมัตินะครับผมเผื่อเราขับมอเตอร์ไซค์แล้วโดนยิงนะครับเมื่อเราได้รับความเสียหายเนี่ย HP ของเราเนี่ยผมจะเพิ่มมา 30 HP เนี่ยผมโดยอัตโนมัตินะครับผมใช้เวลา cooldown เนี่ย 20 วินาทีเท่านั้นเองนะครับและสกิลสุดท้ายเป็นสกิลโคโน่นะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเป็นสกิลที่เอามาไว้ป้องกันเวลาที่รถเราแตกแล้วนะครับผมเผื่อเราแบบตั้ง ice wall ไม่ทันกันสถานการณ์ไว้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ใช้ในการ support เพื่อนๆเหมือนกันนะเพราะว่าเผื่อเพื่อนๆตายทั้งทีมเนี่ยเราอาจจะเป็นคนเดียวที่รอดอยู่นะครับผมแล้วเราเนี่ยขับรถออกไปนอกวงเพื่อที่จะทำการชุบเพื่อนได้นะครับผมเพราะว่าเรายังมีสกิลของฟอร์ดเนี่ยในการฮิวเลือดให้เราอยู่ตลอดทุกๆ 20 วินาทีอยู่นะครับตำแหน่ง scout นะครับผมมีการใช้ในการแข่งขันระดับโลกแล้วก็ระดับประเทศมาแล้วนะครับผมเพราะว่าการแข่งขันจริงเนี่ยเขาจะเน้นไปทางด้านเก็บอันดับ เพราะว่าถ้าเกิดได้อันดับดีเนี่ยทีมเราก็จะได้คะแนนที่ดีนั่นเองนะครับ ทั้งหมด 4 ตำแหน่งก็มีประมาณนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชอบตำแหน่งไหนบ้างครับและตอนนี้คุณผู้ชมเล่นตำแหน่งไหนกันอยู่บ้างครับคอมเมนต์ด้านล่างให้หน่อยนะครับผมผมอยากรู้เหมือนกันว่าตำแหน่งไหนที่มีคนเล่นเยอะกว่ากันนะครับผมสุดท้ายนี้เนี่ยผมขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมผิดพลาดตรงไหนเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ see you again to next time ครับอย่าลืมกินข้าวกินปลากันด้วยนะครับผมจุ๊บๆ
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย